สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กกม Kong Gaming นะฮะ คลิปนี้ ผมจะพาไปเอารถเปิด
Little sis is
ประทุนสีทองนะฮะ
real upset the neighbors are leaving.
ชื่อ Alvarado Vato นะฮะ โดยที่เราจะต้องทำ quest นิดหน่อย เป็น quest ไล่กระทืบเด็กดื้อเกลนนะฮะ นี่นะฮะ รถสวยมาก กลายเป็นรถหลักของผมไปแล้ว โดยให้เพื่อนๆมาที่ตำแหน่งนี้ในแผนที่นะฮะ แถวๆนี้นะฮะ เมื่อมาถึงแล้วก็เข้าไปคุยกับ NPC เพื่อทำ quest ได้เลย
No, this isn't work.
ไม่แบบนี้ไม่ได้
Have you ever thought what would happen to us if we lost you?
คุณเคย คิดไหมว่า เราจะเป็นยังไงถ้าคุณตาย
Lost all our money?
ถ้าเราต้องเสียเงินทั้งหมดของเรา ไป
Either you change Cesar,
คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง นะซีซ่า
or I change the locks.
ไม่อย่างนั้นฉันจะเปลี่ยนกุญแจบ้าน
You Cesar.
นายคือซีซ่า ใช่ไหม
I'm here for my fight.
ฉันมาชกที่นี่
Yeah, that's me.
นี่ฉันเอง ไอ้สารเลวที่แกร่งที่สุดในเกลน
Toughest hijo de puta in the Glen.
Mm-hmm. And the worst father in Night City.
แถมเป็น พ่อที่ห่วยแตกที่สุดในไนท์ซิตี้ด้วย
Michaela, baby, I know what I'm doing.
มิเคเอลล่า ที่รัก
You gotta trust
ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไร
I'm not talking to you.
อยู่
First you spend a fortune on chrome, and now...
ฉันไม่ได้พูด กับคุณอย่างแรกคุณก็เงินไปลงกับอะไหล่รถหมด และ ตอนนี้ล่ะ
I give up.
ฉันจะไม่ทนอีกแล้ว
Beat some sense into him for me, okay?
ฝากกระทืบเขาแทนฉันด้วยโอเค ไหม เขาต้องได้รับบทเรียน
He needs a good lesson.
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ มิเคเอลล่า
Michaela, wait for fuck's sake!
รอก่อนสิ
Listen, I need a lot of scratch and fast.
นี่ฟังนะฉันต้องการเงินก้อนใหญ่ด่วนเลย ฉัน ถึงลงเดิมพันไป
That's why I'm only taking serious wagers.
เยอะไง
I'm putting my ride on the line.
ฉันเอารถ ของฉันลงเดิมพันแล้ว
Either you match it in cash,
เธอต้องลงเดิมพันด้วยเงินเท่า กันไม่งั้นก็ลืมการชกไปเลย
you can forget about the fight.
ต้องมีเงิน 4,000 ฮะเพื่อท้ามัน ชก
Okay, I'll match it.
โอเคล
We good?
งเดิมพันไปแล้ว 4,000 ตกลงไปกันเถอะ
All good. Let's go. So bare hands only, right?
มือเปล่าเท่านั้น ตกลง ไหมห้ามควักลวดหรือแมนติส
No pulling any mono wires or mantis blades out of your ass?
เบดออกมาโอเคไหม
Right.
ได้ มันไม่ห้ามแขนกอริลล่านะครับ
I asked because the last guy I fought tried to surprise me with long spurs.
ฉันถามงี้ก็เพราะไอ้คนที่ฉันสู้ ด้วยล่าสุดอยู่ๆมันดันควักลองสเปอร์ออก มา
Anyway, you ready to start?
ยังไงก็เถอะพร้อมจะเริ่มหรือยัง พร้อมแล้วก็จัดมา
Yep. Ready to rumble.
มาเลย
Careful now. I don't fuck around.
ใครจะสู้กับมันต้องอัพค่าร่างกายเอาไว้บ้างนะฮะ แล้วก็ค่าการโจมตีระยะประชิด เพราะต่อยหนักอยู่เหมือนกัน แล้วก็พอมันชกมาบล็อกให้ทัน ใจเย็นๆค่อยๆต่อมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชนะ
I have a wife, please!
ใช้หมดไฟของแขนกอริลลาจะช่วยได้เยอะฮะ ตอนมันโจมตีมาให้บล็อกนะฮะ อย่าไปแลกแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อย เห็นเลือดมันจะหมดเลยเลยแลกเลย กลายเป็นเลือดเราจะหมดเหมือนกัน
Stop!
หยุด หยุดได้แล้วไม่เห็นเลยว่าเขาไม่ไหวแล้ว
Stop the fight! Had enough!
Michaela, baby.
มิเคเอลล่าที่รัก
Oh, I'm sorry, shit.
ผม ขอโทษ
Not another word, pendejo.
ไม่ต้องพูดแล้วไอ้โง่ส่งกุญแจให้หล่อนซะ
Hand over the stupid keys and let's go home.
แล้ว ก็กลับบ้าน ไปเลย มาฮะเอากุญแจรถมึงมา เดินไปไหน
Here.
นี่
Spoiler for me.
ฝากดูแลรถด้วยนะ ได้เลยเดี๋ยวกูจะเอารถมึงไปจำนำร้านทอง น่าจะได้หลายบาท ขอบใจสำหรับรถนะ เก็บเงินไว้เหอะ ฉันต้องการแค่รถ เอาเงินให้ฉันแล้วนายก็เก็บรถไว้ ไม่ละนายเก็บไว้ทั้งรถและเงินนั่นแหละ เลือก2ข้อแรกนะฮะ เลือกผิดไม่ได้รถนะจ๊ะ
Thanks.
ขอบใจ แต่ เงินที่ลงพนันไว้น่ะ
But the Eddies I bet.
เก็บไว้เถอะ
They're yours.
ยกให้
You...
นี่เธอ
I mean, really?
พูดจริงๆเหรอ
Not my type of joke.
ฉันไม่ได้ล้อเล่นแบบนี้หรอกน่า
Listen,
ฟังนะ ให้ตายเถอะ
shit.
ฉันไม่รู้จะ ขอบคุณ ยังไง
I don't know how to thank you.
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก แค่อย่าเสียอะไรที่นายมีอยู่แล้วก็พอ
Just don't lose what you still got left.
แค่อย่าเสีย อะไรที่นายยังมี อยู่ก็พอแล้ว
Don't intend to.
ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
Oof, we dodged one there, huh?
โอเค quest จบแล้ว เราไปเอารถได้เลย
Uh-huh.
นี่นะฮะ รถสวยจุงเบย เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม